สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lekaround เล่าข่าว หนึ่ง นาทีนะครับผม โครงการเราชนะนะครับ จะไม่ให้เป็นเงินสดนะครับผมจะต้องใช้งานผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะครับผมคนที่ใช้นะครับผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยจำเป็นมากเลยต้องมีโทรศัพท์ที่มันใช้แอปพลิเคชันได้สำหรับ iPhone นะครับต้องเป็น iOS เก้าจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ก็คือ iPhone สี่ เอส ขึ้นไปนะครับ และถ้าเป็น Android นะครับ ต้องเป็น Android เวอร์ชัน สี่จุดสี่ นะฮะ ต้องเป็นโทรศัพท์ที่เปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้นไปนะครับ Samsung Oppo Xiaomi นะฮะ Huawei โหลดรอไว้ก่อนได้เลยนะฮะ ส่วนใครที่ยังไม่มีข้อมูลในระบบรัฐบาลนะฮะ เตรียมลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 เราชนะ ดอทคอม นะครับผม วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะครับใครมีอะไรสงสัย คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้ช่อง Lekaround ด้วยนะครับ จะได้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ